สบายดีเนาะพี่น้องทุกทุกคนมานี่ฮาทุกฝ่าทุกคนทุกคน ภาคโไปส่งเขาเนาะทุกคนเขาเต็มรถแล้วนี่แบบสี่ภาคโหลดเลยค่ะไปส่งเขาอยู่กองเรียกป่อยไม่พลาดตายแต่ก็ไม่มีคอนเนตตรงนี้เลยเห็นเองทุกคนเหนื่อยผู้ตายนะไปต่อทุกคนเลยต้เหนื่อยตั้งแต่จ้างตั้งข้ารถเนี่เหนื่อยทุกคนนะ một chú nị mất tia nga nọ ngay hát tiền không có nga nga tâm, đi คันมาคลิปนี้ก็พากดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ขอใอห้ทุกคนอย่าบพ่พลาดคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่น,นี้ขอลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย